เหนื่อยไหมคะ
นี่หมู
ไมค์วันนี้ไมค์ทำอะไรคะ
หมูน้อยอยู่นี่
หมูสีอะไรคะ
หมูจีจ้าปูสวย
หมูสีอะไรนะคะ
หมูจีจ้าหมูจีหมูจีหมูจีดู
ชมพู ชมพู
จับปูสวย
ชมพูสวย
จมพูสวย แล้วมีสีอื่นอีกไหม มีหมูสีอะไรอีกคะ
มีตัวอะไรอีก
มีสีอะไร หมูสีอะไรคะ
สวย
หมูสีอะไรคะ
หมูจีบจีบ
สีส้ม
สีครีมเหรอ
สีครีมเหรอคะ สีครีมเหรอ โอ้โห เก่งมาก
เปิด
ยังไม่เปิดอ่ะ แล้วควายมีมีอะไรอีกไหมมีอะไรคะ มีอะไรอีก
มีไม้แย่สาว
อันนี้ม้าสีอะไรคะ
สาวที่โอนนี่
ม้าสีขาว
ดีจ๋าเบิร์นไม่ได้
ยังเปิดไม่ได้ แล้วนี่ม้าสีอะไรคะ
เปิดได้แล้วนี่เปิดได้
เปิดได้เหรอคะ
นี่เปิดได้เปิดได้เปิดได้นี่เปิดได้
อันนี้สีอะไร
สีเขียวสีเขียว
อันนี้อะไร อันนี้คืออะไร
สีเขียว
อันนี้คืออะไร
สีเขียวจ้าว่า
สีเขียวคืออะไร
สีเขียวสีเขียว
นิดเดียวอ่ะ
สีเขียวเล็กนิดเดียว
สีเขียวบอ
อันนี้สีอะไร หมาสีอะไรคะ
มาจีจ้าเขียว
สีเหลือง
สีเหลือง
เขียว
เอ้า
เอา
ไหนเปิดให้ตูนดูดิเปิดไงคะ เปิดที่หาง เออนะ
มีไฟไหม มีไฟไหม เฮ้ย เดินมาแล้วไหน
ไหนเต้นดิเต้น
หมูน้อยอยู่นี่เปิดได้ด้วย
ไหนหมูน้อยอยู่นี่เปิดได้นะคะไหน
ใช่เปิดได้นี่เปิดได้ด้วย
ไปบ๊ายบายกันก่อนไปไปแล้ว
อ่าบ๊ายบายก่อนน้องไม้บ๊ายบาย
ไปน้องไม้ไป
ไปมาติดตาม
ปิดก่อนแล้วก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทำท่าไงคะไม่บ๊ายบายไงคะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย